ทำไม <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ตัวของอ่า detail นะครับของอัปเดต ในเดือนหน้าเนี่ยยังไม่มา แต่ว่าก่อนที่จะมาเนี่ยมันก็ต้องมีแบบอีเวนต์เตรียมตัวใช่ไหมก็เลยมีอีเวนต์ที่ให้เราเตรียมตัวก่อนที่จะอัปเดตในเดือนหน้าครบรอบมานะครับผม ซึ่งอีเวนต์เตรียมตัวเนี่ยมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับผม ตัวของอัปเดต preparation event นะครับผมก็ ประกอบไปด้วยอีเวนต์แรกก็คืออีเวนต์ตัวของอ่าร้านค้ากิลนะครับผมที่จะเพิ่มของมาขายในร้านค้ากิลแล้วก็เพิ่มโทเค็นที่เราได้จากการ บริจาคกิลนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ ตัวของอีเวนต์เนี่ยจะเริ่มวันที่ ยี่สิบ สี่ทุ่มนะครับผมนี่ยี่สิบ สี่ทุ่ม แล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สามทุ่มห้าสิบเก้านั่นเอง อีเวนต์ก็ตามนี้เลยนะครับผม ทำไมใช้รูปโทเค็นอันนี้ล่ะ สงสัยรีบสงสัยรีบแก้รูปโทเค็นได้ทัน เพราะถ้าเกิดโทเค็นกิลอ่ะมันต้องเป็นอีกโทเค็นหนึ่งใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดรูปโทเค็นกิลมันต้องเป็นรูปนี้ไง ใส่เขารีบงานด่วนงานด่วน เออ ถ้าเกิดโทเค็นกิลต้องรูปนี้ไง แก้ภาพไม่ทัน <laughs> เออ แก้ภาพไม่ทันนะครับผม โอเคนะครับ ถัดมาอีเวนท์ที่สองเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์เตรียมตัวนะครับผม prepare อ่า เป็น pre update ไม่ใช่ prepare pre update event quest นะครับผม ก็จะเป็น quest ให้เราเล่นเตรียมตัว สำหรับ อ่ากิจกรรมหรือว่าตัวของอ่า อัปเดตที่ใกล้จะมาถึงนั่นเองนะครับผม อีเวนต์นี้เนี่ยจะเริ่มวันนี้นะครับผมวันที่ สิบเก้า สี่ทุ่มนะ เริ่มวันที่ สิบเก้า สี่ทุ่ม แล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สามทุ่มห้าสิบเก้า งั้นอาจจะหมายความว่าหลังวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม อาจจะมีอีเวนต์ อ่าครบรอบมาแล้วก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะมาเตรียมตัวล่วงหน้าอะไรเนาะ อีเวนต์นี้แบบจบเร็วเหมือนกันนะเนี่ย มาแค่เจ็ดวันเอง <laughs> เออ มาเร็วไปเร็วมากอีเวนต์ ตัวของอีเวนต์มีให้ทำอะไรบ้าง ก็จะมี quest ทั่วไปนะ ก็ใช้ทอง ห้าแสน เคลียร์ภารกิจต่างมิติ Dimension Mission สิบ ครั้ง ใช้พลังงานร้อยหนึ่ง อ่า แล้วก็ craft craft ของหนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันคือ quest daily ก็คือทำได้ทุกวันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยจะได้โทเค็นมานะครับผม โทเค็นไว้ใช้อะไรยังไม่บอกนะครับ ก็รอดูหลังจากวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม เพราะว่ามันเอาไว้เตรียมไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้ตอนนี้เนาะ ก็ทำไว้แล้วก็เก็บโทเค็นไว้ไว้ใช้ตอน อ่าหลังอัปเดตนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นพวกเอ่อเป็นพวกตัวของ quest ที่ทำได้แบบจำกัด ไม่ใช่ทำรายวัน แต่ว่าตลอดระยะเวลาอีเวนต์เนี่ยมันทำได้แค่จำกัดที่มันบอกไว้นะครับผม อย่างอันนี้ก็ให้เล่น Squad Battle ห้า ครั้งนะครับผม อันนี้ก็ให้เคลียร์ World Boss จะเป็น Boss Ultimate หรือ Legend ก็ได้ สิบสอง ครั้งนะครับผม แล้วก็จะมีให้เคลียร์ Dispatch Mission ห้าสิบ ครั้ง โดยใช้พลังงานนะ ไม่ใช้พลังงานไม่นับนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของการอัปเกรดตัวของการ์ด comic card เนี่ยห้าสิบ ครั้ง ของรางวัลก็ตามข้างหลังเลยนะครับ ก็แจกของน่ารักน่ารักดี แจก แจกให้แบบมีอะไรให้แจกไปก่อนเลยแก้เหงา แก้เหงา ถัดมาอีเวนท์ที่ สาม เป็นตัวของ Battle World นะครับ Battle World ก็ จะมีด้วยกัน สอง รอบเนาะ รอบแรกก็จะเป็น ยี่สิบ สี่ทุ่มนะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สามทุ่มห้าสิบเก้านะครับ ก็จะมีให้เลือก สอง อันก็คือเงื่อนไขที่ต้องใช้ Hawkeye กับเงื่อนไขที่ใช้ Mysterio ของรางวัลก็แตกต่างกันตามข้างล่างเลย ถัดมานะครับ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สี่ทุ่มจนถึงวันที่อ่ายี่สิบสาม สี่ทุ่มจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สามทุ่มห้าสิบเก้านะครับ ก็จะเป็น ให้เลือกระหว่างเกวนพูกับแซนแมน แล้วก็เงื่อนไขก็จะเป็นสายเขียวกับผู้ชาย รันกันและของรางวัลก็ตามข้างล่างเลย ใครที่เงาเงาพลังงานเหลือๆ ไม่พลังงานเหลือสิ เวลาเหลือๆ ก็เข้าไปเล่นได้นะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ให้ของอะไรดีอ่ะ มันก็ร่วม ร่วมสนุกร่วมเล่นไปก่อน เอาของน่ารักน่ารักไป ไม่จำเป็นต้องจริงจังมาก แค่เล่นให้ครบรอบก็พอ ถัดมาอีเวนท์ที่สี่เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ของการลดราคาในการเปลี่ยนตัวของเซตหิน ไอ โซ แปด นะครับผม จะลดวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า แล้วก็นอกจากจะลดราคาในการเปลี่ยนเซตหินแล้วเนี่ย ก็ยังมีกล่องกล่องหินแจกให้สุ่มด้วยนะครับ กล่องหินเนี่ยจะแจกทุกวันนะครับผม จะแจกทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ ในกล่องก็จะเป็นตัวของอ่ากล่องสุ่มหิน อ่าไม่ใช่ต้องบอกว่าในกล่องเนี่ยมันจะเป็นหิน หรือว่าหินธรรมดานะ ไม่ใช่หิน ไม่ใช่หินแบบหินดาวแดงอะ หินธรรมดา หินธรรมดา ถัดมาก็จะเป็นลดราคาทองที่ใช้ในการผสมแร่อูรูนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ข้างบนลด ห้าสิบ นะ ลด ห้าสิบ นะ อันนี้ลดแค่ สามสิบ ลดราคาผสม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดวันที่ ยี่สิบ นะ ยังไม่ลดเร็วในนี้ก็อย่าเพิ่งรีบ ไม่ใช่แบบว่ารีบใช้ อ่า รีบใช้แบบรีบใช้ก่อนคืนนี้ อ่า ลดพรุ่งนี้นะจ๊ะ พรุ่งนี้สี่ทุ่ม วันที่ ยี่สิบ สี่ทุ่มจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สามทุ่มห้าสิบเก้า นั่นเองนะครับผม ตัวของ อูรูนะครับ ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ นอกจากลดราคาตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ยังลดราคาในส่วนของการถอดด้วย อันนี้ลดผสมเนาะ ลดผสม สามสิบ ใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลดราคาถอดนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอคิตตันถอดแร่อูรูอะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดวันที่ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับผม แต่ว่า ตัวของ คิตตันเนี่ย มันก็ลดราคาสูงกว่าหน่อยเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวของ แร่อูรูแบบผสมเนี่ยจะลดแค่ สามสิบ เนาะ ลดแค่ สามสิบ แต่ถ้าเกิดค่าถอด ถอดลด ห้าสิบ ก็ใครที่เผลอใส่พวก Odin Blessing ผิดตัวอะไรเงี้ย อยากจะลองเปลี่ยนตัวปั้นอะไรก็ถอดช่วงนี้ได้เหมือนกันนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ กำลังดี แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าพวก Odin Blessing เดี๋ยวนี้เราหาไม่ได้ยากแล้ว เรารออันใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ ตีบงตีบอสแป๊บเดียวก็ drop Ultimate ก็ drop บางทีใครต่อจิ๊กซอว์ story mode ได้มาก็มีนะครับ มันไม่ได้หายาก ไม่จำเป็นต้องไปเปลืองคิตตันก็ได้ เก็บคิตตันไว้ใช้กับพวกอีเวนต์ครบรอบดีกว่า อันนี้มันแค่อีเวนต์เตรียมตัวนับถอยหลัง อย่าเพิ่งไป รีบเสียของเยอะ รอเสียทีเดียวครบรอบคุ้มๆ แล้วก็นอกจากราคาค่าผสม ค่าถอดแล้วเนี่ย ก็ยังเพิ่มนะครับผม เพิ่มในส่วนของโอกาสในการผสมแร่อูรูนะครับ หกดาวเนาะ ผสมแร่อูรูหกดาว แล้วมีโอกาสออกมาเป็นตัวของ Odin Blessing นั่นเอง เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดอยากได้ Odin Blessing มาใส่ตัวใหม่จริงเนี่ย ไม่ต้องถอดตัวเก่านะครับ ผสมเอาใหม่ดีกว่า นะครับผม ผสมตัวใหม่ดีกว่า ซึ่งตัวของอ่า Odin Blessing เนี่ย ก็จะเพิ่มโอกาสออก วันที่ ยี่สิบ นะครับผม จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันใช่ไหม จบพร้อมกันเลย จบพร้อมกัน สาม อีเวนต์เลยนะครับ ก็เพิ่มโอกาสออก ก็เดี๋ยวเราไปลองสักหน่อยดีกว่าเนาะ วันพรุ่งนี้ เอาสักอะไรดี เอาสักร้อยก้อนแล้วกัน จะดูว่าออกสักกี่ก้อน แล้วก็ตัวของคูปองนะครับผม คูปอง คูปอง ครบรอบ เจ็ด ปีก็คือโค้ด ตัวของโค้ดเนี่ยจะกรอกได้ตอนสี่ทุ่มนะครับผม สี่ทุ่มของวันนี้นะ ย้ำว่าสี่ทุ่มของวันนี้เป็นต้นไปนะครับผม กรอกได้วันที่ สิบเก้า สี่ทุ่มเผื่อใครดูย้อนหลังเนาะ วันที่ สิบเก้า สี่ทุ่ม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม สามทุ่มห้าสิบเก้า นะครับผม คูปองก็ตามนี้เลย อ่า เอ็ม เอฟ เอฟ เจ็ด ที เอช coming ก็มีเวลากรอก สิบ วันนะครับ เริ่มตั้งแต่ สี่ทุ่มคืนนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สามทุ่มห้าสิบเก้า นั่นเอง สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย อีเวนท์ที่ เก้า ก็จะเป็นตัวของปั้นตัวละครแข่งกันนะครับผม ranking event ก็เริ่มคืนนี้สี่ทุ่มเหมือนกัน แล้วก็จบวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สามสิบเก้า ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์เตรียมตัวก่อนอัปเดต ก็เดี๋ยวไอ้ ที่กรอกโค้ดเนี่ยมันก็จะ มีสองแบบก็คือกรอกในเกมใช่ไหมกับกรอกในลิงก์ ในลิงก์เนี่ยจะทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ในเกมเนี่ยในเกมก็ไปที่ตามที่เขาบอกเลย ไปที่ตั้งค่า ไปที่ข้อมูล ไปที่คูปอง แล้วก็อีเวนต์คูปอง แล้วก็ใส่คูปองซะ นะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันเองว่าได้อะไรเนาะยังไม่บอกปล่อยให้เซอร์ไพรส์อืมปล่อยให้เซอร์ไพรส์ได้อะไรเนาะ ให้ลิงก์ผิด เอ่อไอ้นี้ไอ้นี้มันลิงก์ไอ้นี้ไม่ใช่เหรอวะ ไอ้นี้มันลิงก์ถ้าเกิดสีน้ำเงินน่ะมันคือลิงก์ลิงก์ของโค้ด Star Agent นะ เดี๋ยวแอดแก้ลิงก์ลิงก์ให้ใหม่ตอนที่แอดโพสแล้วกัน โค้ดที่เขาให้มาไอ้ลิงก์ที่เขาให้มามันเป็นลิงก์ ลิงก์ของไอ้นี่ลิงก์ของ Star Star Creator นะครับผม เพราะถ้าเกิดจะกรอกไอ้ตัวของไอ้เจ้าเอ่อเจ้าโค้ดอีเวนต์น่ะมันต้องเป็นสีสีแดงคนละลิงก์ เดี๋ยวแอดส่งลิงก์ให้ใหม่นะครับรอ รอแอดโพสก่อนเดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะครับ ก็เดี๋ยวรอสี่ทุ่มเกาะพร้อมกันแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของอีเวนต์ ก่อนครบรอบใช่ไหมเอออีเวนต์ไม่ใช่ก่อนครบรอบสิต้องบอกว่าอีเวนต์เตรียมตัวเตรียมตัวก่อนอัปเดต ก่อนอัปเดตที่จะครบรอบเออมันจริงก็อีเวนต์ก่อนครบรอบแหละ นะครับก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยว มีข่าวข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับผม ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า